สวัสดีครับอ้าวมาแบ่งปันความรู้นะครับในการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ วันนี้ได้ feel พอดีแหละครับ เนื่องจากผมนี่ลงคลิปช่วงคลิปเรียวนี่ช่วงมีคน เอาพระรุ่นนี้มา เอามาพูดง่ายๆมายื่นให้ผมที่สนามนะครับเขาบอกว่าสวยดีรับไหมผมก็ซื้อซื้อซื้อนะครับ ซื้อเพราะว่าเขาเห็นเดินประจำอยู่ก็ไม่เป็นไรนะผมดูแท้ก็ซื้อเลยนะครับ ราคาก็โอเคนะครับ แต่ว่าเป็นคนละเหรียญนะเหรียญนั้นผมเก็บเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญหลังเสาอากาศหายากนะแบบนี้ไม่มีเสาอากาศนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มี ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเลยครับ มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ <laughs> บอกว่าปลอมนะครับท่านผู้ชมก็ผมก็ขำอยู่นะก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ จริงๆผมก็ไม่อยากจะไปนี่เยอะนะครับในออนไลน์ก็ถือว่า ผมทำออนไลน์แล้วก็ต้องรับนี่ไปนะก็หมายความว่าไม่ว่าใครจะติฉินนินทาหรืออะไรใครจะชมใครจะอะไรแล้วก็ต้องรับให้ได้ แต่ว่าถ้าไปพิมพ์ในช่วงที่ผม ขายพระนะช่วงพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชผมบล็อกสถานเดียวนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าพระที่ผมเอาขึ้นมาเนี่ยคือเป็นพระ แท้100%ที่ผมดูขาดแล้วเพิ่งเอาขึ้นมานะอยู่จะมาพิมพ์มั่วๆช่วงที่ผมขายพระนี่ขึ้นแฮชแท็กพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชผมบล็อกเลยนะครับไม่ต้องดูนะท่านผู้ชมนะเอาว่าให้เขาคนที่มีมารยาทดูก็แล้วกันต่อไปนะครับ แต่ว่าช่วงเขี่ยกองประคองคีบช่วงอะไรก็แล้วแต่ที่นอกเหนือจาก คลิปที่พวกช่วงผมขายพระเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสมีพระเก๊พระอะไรเต็มไปหมดแหละครับเวลาเราไปอัดคลิปที่สนามนะครับเราไม่สามารถจะเลือกได้เห็นอะไรก็หยิบขึ้นมานะแต่ว่าถ้าช่วงพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชเนี่ยพิมพ์ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะพิมพ์นี่ผมบล็อกเลยนะท่านผู้ชมถือว่าไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่มีมารยาทครับเอ้านะครับ นี่เห็นไหมครับแบบนี้เลยท่านผู้ชม เหรียญรุ่นนี้ผมดูอย่างไรนะท่านผู้ชมนะเหรียญรุ่นนี้นี่บอกได้เลยว่าตอนแรกผมก็งงๆอยู่สมัยที่เล่นพระใหม่ๆนะเพราะว่าตามหลักที่ฟังรุ่นพี่มาหรือว่าเรียนกันมาเนี่ยนะครับ นั่นก็หมายความว่าพระนี่ เขาจะบวมนะครับบวมไม่ได้เหรียญนี่บวมไม่ได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหลายๆเหรียญนะครับที่แปลกๆนะท่านผู้ชมนะนั่นก็หมายความว่าด้านหน้าจะบวม บวมเลยครับส่องผมงงอยู่ตั้งนานนะท่านผู้ชม ตอนแรกผมเอ๊ะทำไมบวมนะผมก็ไม่กล้าซื้อตอนแรกแต่ว่าหลังจากนั้นมาผมก็ผ่านมือเอาว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 30-40 องค์นะก็เลยรู้นะท่านผู้ชมรู้เลยว่ารุ่นนี้เป็นแบบนี้เองนะเพราะว่าด้านหน้าเขาแกะองค์หลวงพ่อคูณพิมพ์หน้าหนุ่มนี่แกะลึกมากนะแต่ว่าด้านหน้าอูมนี่ด้านหลังต้องเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะท่านผู้ชมนะด้านหน้าอูมด้านหลังเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยและที่สำคัญ จะเช่ารุ่นนี้ได้นะครับต้องเคยซื้อขายบ่อยๆนะรุ่นนี้มีเก๊นะผมบอกไว้ก่อนนะครับรุ่นนี้มีพระเก๊ นะครับซึ่งบล็อกเก๊นี่ผมก็เคยเห็นมาแล้วนะครับผมก็ส่องอยู่ตั้งนานกันก็เลยทราบนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเคยเห็นบล็อกที่เลียนแบบออกมาแล้วก็บล็อกแท้จะซื้อได้เลยนะท่านผู้ชมนะจำใบหน้าแม่นๆนะแต่ว่าของเก๊ก็เป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเขาถอดมานะท่านผู้ชมแต่ว่าบล็อกหลังเนี่ยเขาแกะมาใหม่บล็อกด้านหลังนะ บล็อกด้านหลังแกะบล็อกแข็งกระด้างตานะแบบนี้นี่ตรงปีตรงยุคนะครับเป็นลักษณะเนื้อทองแดงกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับ นี่ก็รุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นเซียนรุ่นเก่าๆอายุ 60-70 นี่ก็ชื่อดังของประเทศไทยก็ดูแท้เหมือนกันนะครับดูไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะครับเซียนหนุ่มเซียนอะไรก็ดูไปในทิศทางเดียวกันที่เหลือก็ถ้านะครับลูกค้าแย่งกันเช่ากันซื้อก็เหมือนของในตลาดนะครับราคาก็วิ่งเองนะจริงๆแล้วราคาของรุ่นนี้ต้องไปไกลได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนั่นก็หมายความว่าพระปี 2519 นี่นะครับสมัยก่อนแทบจะไม่เล่นกันนะครับพอเซียนหนุ่มๆหันมาให้ความรู้แบ่งปันความรู้ใน แอปพลิเคชันต่างๆนี่ก็เริ่ม นักสะสมก็เริ่มเข้าใจแล้วก็หันมาลักษณะที่ว่านะครับเก็บเช่ากันนะครับก็ถือว่าคึกคักเลยอย่างนี้ผมดูแท้นะครับถ้าผมมีกำลังผมเช่าตลอดท่านผู้ชมนะแบบนี้นะเห็นไหมครับแบบนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญหน้าหนุ่มนะครับออกวัดใหม่พิเรนซึ่งเป็นวัดสหธรรมิกที่หลวงพ่อคูณเข้าไปพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครตลอดนะครับแบบนี้ผมดูอย่างไรจำพิมพ์แม่นๆท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะครับจำพิมพ์แม่นๆนะบริเวณดวงตาหลวงปู่บล็อกนี้จะมีรอยจิกเห็นไหมครับบริเวณซ้ายมือเราเห็นไหมครับเป็นร่องเกือบทุกเหรียญเลยนะท่านผู้ชมนะส่องเข้าไปนะครับจะเป็นกระไหลทองรองนิกเกิลครับนั่นก็หมายความว่าผมจะให้ดูธรรมชาติพอนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่แบบนี้คือเป็นพระที่ก็ถือว่าใช้มาสภาพนี้ก็ถือว่าโอเคแหละนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับถ้านะครับกระไหลทองหลุดออกมาแล้วด้านในจะเป็นขาวๆขุ่นๆนั่นก็คือนิกเกิลรองอยู่นะท่านผู้ชมนะเพื่อนะครับให้เขาเรียกว่ากระไหลทองมาจับที่เหรียญนะครับเขาทำ นะครับเจตนาการทำกระไหลทองรองนิกเกิลนั่นก็คือเพื่อความสวยงามเพื่อเก็บรักษาผิวเหรียญให้นะครับ เอาว่าทรงคุณค่าตลอดนะท่านผู้ชมนะ นี่แบบนี้ทำยากกว่าผิวไฟผิวไฟคือพระผิวไฟนี่ก็คือปั๊มเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับปล่อยเลยนั่นคือไม่ได้ทำอะไรไม่ว่าจะไม่ได้กระไหลทองรองนิกเกิลแล้วก็ไม่ได้รมดำนะท่านผู้ชมรุ่นนี้ดูอย่างไรจำแม่นๆนะครับจำแบบนี้นะครับ นี่พลิกนะครับ พลิกดูตรงนี้นะท่านผู้ชมนะผมรีบหน่อยเวลาไม่พอ หูเหรียญจะเอียงมาด้านหน้านะครับนี่เห็นไหมครับ หูเหรียญจะเอียงมาด้านหน้า นี่เห็นไหมเอียงนิดนึงเอียงนิดนึงนะครับเห็นไหมครับและตรงเนี้ยซ้ายขวาเนี่ยตรงซ้ายขวาตรงนี้นะครับจะยกขึ้นมานี่ตรงนี้ยกขึ้นมานะท่านผู้ชมนะยกขึ้นมานะ เห็นไหมครับนี่ยกขึ้นมานะท่านผู้ชมนี่ยกเป็นเหมือนหนวดเลยตรงหูเหรียญเนี่ยนะครับ จะเหมือนหลอดกาแฟเห็นไหมท่านผู้ชมยกขึ้นมาแบบนี้ให้จำง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะเจาะยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับและการตัดยุคนี้เห็นไหมครับตัดแล้วต้องฉีกเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเวลาเขาตัดเขาจะคว่ำลงแบบนี้แล้วก็ใช้ตัวกระแทกปั้งลงไปนี่เห็นไหมด้านซ้ายมือเราจะโดนใบมีดแล้วก็ฉีกเห็นไหมครับแบบนี้ก็คือเบสิกเลยนะผมอาจจะไปไวหน่อยนะท่านผู้ชมก็ค่อยๆดูไปแหละนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่จำแม่นๆนะจำแม่นๆนะเห็นไหมครับ ต้องยกขึ้นนะบริเวณคล้ายๆหนวดเนี่ยยกนี่ซ้ายขวานี่ยกขึ้นเห็นไหมครับยกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ รุ่นนี้นี่หูเหรียญเนี่ยด้านบนเขาเอียงไปด้านหน้านะท่านผู้ชมนะจำไว้นะครับก็แบ่งปันความรู้เอาไว้แค่นี้ก่อนท่านผู้ชมเวลามันน้อยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ จะเอียงไปด้านหน้าเล็กน้อยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเอียงไปด้านหน้าเล็กน้อยนี่หูเหรียญจะเห็นไหมครับยกขึ้นมาเหมือนหลอดกาแฟเลยโอเคท่านผู้ชมสวัสดีครับ